ไปครับไปสวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหดูเบิร์ดเบิร์ดเลยหล่อๆเลยพี่แป๊ะเชิญครับ เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทุกอย่างไหม
ก็เกือบครับ
หรือว่ามันมันคิดว่าเราชนะขาดเกินคาดไหมวันนี้หรือว่ายังไงดี
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับ
คือยังไงก่อนเกมนี่วางแผนยังไง ก่อนก่อนก่อนเกม แบบนี้เลยไหมเลือกออก
เลือกออกในแบบนี้นะครับ แต่ว่านึกว่าเขาจะไม่เดินครับ
อ๋อเหรอ พอเขาเดินก็เข้าทางเราหรือยังไง อ๋อ แล้วไฟต์ที่แล้วที่เออถามหน่อยไฟต์ที่แล้วที่แพ้ที่อตกวันนั้นแพ้ยังไง
ก็
ร่างกายไหมหรือไง
อาจจะด้วยครับ แล้วก็
อ๋อ
ราคาก็บีบให้เรา
อ๋อราคาด้วยร่างกายด้วย แต่วันนี้เรามาเปี้ยมาก สมกับที่ตั้งใจซ้อมมาดีเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ เวทร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นไงบ้างครับวันนี้
ได้ครับ
พอดีพอดีสบายสบาย
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะก็ชนะละขอบคุณใครบ้างน้องชาย
ก็ขอบคุณหัวหน้าคณะอาแปะแล้วก็
เชิญครับ
น้องปอนเอพีกันสายครับที่คอยสนับสนุน
อัดฉีดเยอะไหมครับวันนี้ไป
ก็ที่ข้างบนมีสจอาทิตย์สองหมื่นแล้วก็
สองหมื่น
หนึ่งชัยวัฒน์สี่หมื่น
อ๋อสี่หมื่นโอ้ฉีดเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ มีพี่พรในพี่กันศาสตร์เนี่ยสองหมื่น
พี่พรอีกสองหมื่นโอ้โห
ไม่ว่าจะต่อยชนะต่อยที่ไหน
เก็บฉีดทุกไฟต์
อาทิตย์ทุกไฟท์ทุกคนในค่าย
แล้ววันนี้ตามเชียร์ด้วยเป็นไงบ้างครับฟอร์มของ
ครับตาม
ก็วันนี้วันนี้มามาเห็นหูเป็นตาหน่อย
เมสซี่วันนี้
ตัวเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะแต่ว่าทำได้ขนาดนี้ถือว่าน่าชื่นชมเลยครับแล้วว่า
อ่าอ่าอ่า อ๋อถือว่าคือชนะขาดเกินคาดประมาณนั้นอืม
ใช่แล้วเขาก็ตั้งใจด้วยนะครับ ความตั้งใจที่เขาได้ตั้งใจนี่แหละที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับที่ว่า
อืม อืมฟอร์มแบบเนี้ย อนาคตมองยังไงบ้างครับ อนาคตของเด็กคนนี้
ที่ว่าผมก็ชอบนะครับแต่ตอนแรกๆก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟอร์มตกลงไปแต่ตอนนี้เขาว่าพัฒนาตัว
อืมอืมอืม ครับ อ่าอ่าอ่า ครับผม
เพิ่มขึ้น
อีกอีกทีฟอร์มลูกศิษย์คนนี้วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้เขาก็ต่อยดีมาก เพราะว่ารู้สึกว่าไฟต์นี้เขาจะตั้งใจ เพราะว่าไฟต์ที่แพ้นี่
อืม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  ครับ
มวยเขาไม่ได้ต่อยประมาณเกือบปีครับ
หยุดนานด้วย
แล้วแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ไม่แล้วความจริงมีรายการไปต่อยที่บุรีรัมย์เขาก็ไม่สบาย
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่สบายแล้วไม่ขึ้นรายการก็ค่อยๆซ้อมมา
อ่าอ่าอ่า
ร่างกายเขายังไม่ได้หายใจเลย
ครับ
ก็
อ่าอ่า
นี่เขาได้หายใจไฟต์ที่แล้วเขาก็
ครับ โอ้
เพราะช่วงช่วงนี้เด็กในค่ายทุกคนเขาก็ตั้งใจฟิตซ้อมทุกคนนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีพี่พรประธาน
พี่บอลอาชีพทุกไฟท์
อาชีพทุกไฟต์และทุกคนในค่าย
ครับ อืม แล้วก็ดูดูเวทเนี้ยในสายเนี่ย คิดว่าเจอใครได้เหมาะสมที่สุดหรือว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดต่อยได้หมดครับ
ได้หมดทุกคนเลย
แต่อย่าเกินยี่สิบเจ็ดนะน้ำหนักเขาน้อยครับ
อืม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 
เหมือนกับมหาสมุทรอะอย่าให้เกินสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะเพราะว่ามวยเขาไปร้อยสิบสี่สิบห้าสิบหก
น้ำหนักน้อย
น้ำหนัก
อ๋ออ่ะวันนี้ขอบคุณใครบ้างครับพี่แปรครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณป่าชุนที่ให้รายการเด็ก
ครับผม
ขอบคุณพี่พร
ครับผม
ที่ช่วยเข้ามาสนับสนุนเด็กในค่ายทุกคนทำให้เด็กมีกำลังใจฟิตซ้อมครับ
ครับ ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับ
สวัสดีครับ